ระบบประสาทส่วนกลางต่อกับสมอง เราเริ่มนับ spinal cord ตั้งแต่บริเวณ foramen magnum มาตรงนี้ลงมาเรื่อยๆ จนถึงสิ้นสุด L1 ถึง L2 ก็กลายเป็น conus medullaris ซึ่งกลายเป็นโคนแหลมๆ แล้วก็ต่อไปเป็นเส้นฝอยๆ แบบนี้ เราเรียกว่า cauda equina แล้วก็จะกลายเป็น coccygeal root อันนี้คือ coccygeal root หรือ coccygeal nerve ก็ได้นะครับ นี้มันจะเห็นว่ามันออกมีเครือข่ายออกมาเป็น 2 เครือข่าย อันนี้คือเรียกว่า ansa cervicalis นะก็จะเห็นเส้นประสาทอันนึงที่เห็นชัดๆ ชื่อว่า great auricular nerve ก็คือไปเลี้ยงใบหู แล้วต่อมาตรงนี้ก็จะเป็นส่วนประกอบของ brachial plexus มันจะประกอบด้วยการรวมกันของ spinal nerve ระดับคอ ตั้งแต่ C5 C6 C7 C8 และ T1 มารวมกัน กลายเป็น brachial plexus ประกอบด้วย root root trunk แล้วก็ division cord เออ cord แล้วก็ division division คือแขนงที่มันออกมา แขนงที่เราเห็นอันดับแรกอันนี้ครับ อย่างนี้นะ เส้นนี้ชื่อว่า suprascapular nerve นะ suprascapular nerve ต่อมาเส้นนี้เราไล่ลงมาเรื่อยๆครับ หนูจะเห็นว่ามีลักษณะเป็นเหมือนตัว M เห็นไหมเห็นตัว M ไหมครับ ตัว M นี้อันนี้เส้นหนึ่งเส้นหนึ่งนะ อันนี้ดูด้านหน้าก่อนนะ เส้นนี้ชื่อว่า musculocutaneous nerve ต่อมาตรงนี้ชื่อว่า median nerve ตรงนี้คือว่า ulnar nerve นะต่อมาอีกเส้นหนึ่งครับ มานี่ครับ เส้นนี้ชื่อว่า axillary nerve นะครับนะ อีกเส้นหนึ่งลงมานี่ปุ๊บปุ๊บเนี่ยมาตรงนี้นะ ออกจากนี่นะ ตรงนี้ต่อมาเนี่ย มันมาที่นิ้วโป้ง เราเรียกว่า radial nerve นี่ radial nerve นะ อันนี้คือเอา อันนี้คือ นี่คือส่วนของ ulnar nerve นะครับนะ ตรงนี้คือ median nerve median nerve จริงๆ median nerve เนี่ยมันจะพลิกเนาะ ดูรูปนี้ก็ได้ชัดกว่า นี่คือ median nerve นี่นะ median nerve ตรงกลางเลย ส่วนนี้คือ ulnar nerve และนี่คือ radial nerve นะ นี่คือ musculocutaneous nerve นี่คือ axillary nerve เนาะนะครับ เอาประมาณนี้ที่เห็นชัดๆนะครับ อ่ะต่อมาคือตัวนี้ก็เป็น typical spinal nerve ก็คือ T4 ถึง T6 แต่ว่ามันเรียกว่า nerve เหล่านี้ว่า intercostal nerve อยู่ใต้ costal groove ของ rib นั่นเอง ชิ้น 1 ถึง 12 แต่ 12 เนี่ยไม่ได้เรียก intercostal nerve 12 คืออันนี้ครับ อันนี้คือ 11 นะ 1 ถึง 11 นะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 จริง ๆ มัน 12 อยู่นี่ครับทำไม 12 ถึงไม่อยู่เหมือนชาวบ้านชาวช่องเขา เพราะว่ามันไม่เป็นกระดูกซี่โครงที่มันลอยๆเขาเรียกว่า 11 12 มันจะเป็นกระดูก rib ที่มัน rib ลอย เพราะฉะนั้นตรงนี้เขาเรียกว่า subcostal nerve จริงๆ มันคือ T12 spinal nerve นั่นแหละ อันนี้คือ T1 spinal nerve T2 T3 T4 T5 T6 T7 T8 spinal nerve อยู่ใต้กระดูกสันหลังนะครับนะแต่ว่าอันนี้ cervical nerve จะเป็น 8 เส้น แต่ 10 thoracic spinal nerve จะเป็น 12 เหมือนกระดูกซี่โครงเลย ต่อมาตรงนี้ก็เป็น subcostal nerve ตรงมาครับ ตรงนี้เราเรียกว่า lumbar plexus lumbar plexus เนี่ยจะให้แขนงหนึ่งอันนี้ อันนี้นะ อันนี้ชื่อกลุ่ม iliohypogastric nerve อันนี้ชื่อว่า ilioinguinal nerve ต่อมาเส้นนี้ครับ มานี่นะ มาที่บริเวณต้นขานี่เลยสองข้างเลยนะครับ มันชื่อว่า lateral femoral cutaneous nerve นี่มาเลี้ยงต้นขานะครับนะ ต่อมาเส้นหนึ่งครับนี่มาเลี้ยงตรงบริเวณผ่าทอดผ่านส่วนของ head of femur เราเรียกว่า femoral nerve femoral nerve จะเลี้ยงด้านหน้าของขานะครับ ต่อมาอีกเส้นหนึ่งครับอยู่ตรงนี้ครับนี่เส้นนี้นะหมายเลข20เนี่ย อันนี้มันลอดผ่านรู obturator foramen มันก็เลยเปลี่ยนชื่อว่าเป็น obturator nerve นะ obturator nerve ต่อมาเส้นนี้ครับ เป็นเส้นประสาทที่ใหญ่ที่สุดในร่างกาย มันชื่อว่า sciatic nerve นะ sciatic nerve จะลอดผ่านบริเวณแถวๆ greater sciatic notch ของกระดูกดูอะไร กระดูก hip bone จำได้ไหม greater กับ lesser sciatic notch ตรง greater sciatic notch นั่นแหละเป็นตัวพาดผ่านของ sciatic nerve ซึ่งมันจะมีอะไร นี่สมมติว่านี่ sciatic nerve และนี่คือกล้ามเนื้อมัดหนึ่งเนาะนะครับ ชื่อว่า piriformis มันจะกดทับ sciatic nerve ไว้ ถ้าตรงนี้บวมมันจะกด sciatic nerve ให้เกิดพยาธิสภาพ คนไข้อาจจะทำให้เกิดการร้าวชาร้าวลงขานะครับ ไม่สามารถกระดกข้อเท้าขึ้นมาได้นะครับ คือหมายถึงว่าไม่สามารถกระดกคือยกส้นเท้าขึ้นมาได้นั่นเองนะครับ Sciatic nerve เป็น nerve ที่ใหญ่มาก แล้วก็เป็นตำแหน่งที่สำคัญคืออยู่ด้านหลังทำหน้าที่เลี้ยงกล้ามเนื้อกลุ่ม hamstring และกลุ่ม adductor group muscle นะครับนะ ตัวนี้ก็เลยทำหน้าที่ในการงอเข่านั่นเองนะครับ ถ้าเกิดว่าฉีดยาก็ต้องระวังเส้นประสาทนี้ เพราะอะไร เพราะมันเป็นขนาดใหญ่ใช่ไหมครับ มีโอกาสโดนเส้นประสาทนี้ได้ ต่อมาครับ อันนี้บอกไปแล้วเนาะ ต่อมาครับมาดูตรงนี้ นี่คือ femoral nerve นะ femoral nerve femoral nerve เนี่ยให้แขนงอันนี้ครับ แต่นี้มันชื่ออะไรนะ อันนี้ดูเองแล้วกันเนาะดูไม่อันนี้ง่าย ดูเอง ไม่สอนแล้วกันนะดูง่ายไม่ยากครับ อันเนี้ยสอนไปหมดแล้ว อันนี้ที่ยากยากๆหมดไปแล้วนะครับนะอ่ะต่อมา